สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ MysticVerse 888 ที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะมาสำรวจความลึกซึ้งของจิตใจมนุษย์ และค้นพบเส้นทางสู่การเติบโตอย่างแท้จริง วันนี้ผมมีหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่ง และเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดล็อกความสุข และความสงบภายในให้กับคุณ นั่นคือพลังแห่งการให้อภัยตัวเอง 3 ขั้นตอนสู่การปลดปล่อยพันธนาการทางอารมณ์ และเปิดรับความสุขที่แท้จริง ในชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าใครก็เคยทำผิดพลาด เคยตัดสินใจผิด หรือเคยทำในสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ และบ่อยครั้งความผิดพลาดเหล่านั้นไม่ได้ถูกจดจำโดยผู้อื่นมากเท่ากับที่เราจดจำมันไว้ในใจของเราเอง ความรู้สึกผิด ความละอาย ความเสียใจ และการตำหนิตัวเอง มักจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ไม่ให้เปิดรับโอกาสใหม่ๆ และไม่ให้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณก็ยังคงแบกรับความรู้สึกผิดจากเหตุการณ์ในอดีต คุณเคยรู้สึกไหมว่า เสียงวิจารณ์ในหัวของคุณดังกว่าเสียงชื่นชมจากคนรอบข้าง ถ้าคุณเคยรู้สึกเช่นนั้น คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ การให้อภัยตัวเองเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและท้าทายยิ่งกว่าการให้อภัยผู้อื่นเสียอีก เพราะมันเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากับด้านมืดในจิตใจของเราเอง แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า พลังแห่งการให้อภัยตัวเองนั้น ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทางอารมณ์ที่คอยกักขังคุณไว้ และเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ความรัก และความสุขที่แท้จริง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ 3 ขั้นตอนสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นการเดินทางแห่งการให้อภัยตัวเอง และค้นพบอิสรภาพที่คุณคู่ควร พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
บทนำ โซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ทำไมการให้อภัยตัวเองจึงสำคัญกว่าที่คิด ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความกดดัน เรามักจะถูกสอนให้ให้อภัยผู้อื่น ให้โอกาสคนอื่น แต่กลับลืมที่จะให้อภัยตัวเอง เรามักจะใจดีกับคนแปลกหน้ามากกว่าใจดีกับตัวเอง เรายอมรับความผิดพลาดของเพื่อนได้ง่ายกว่ายอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และเรามักจะจมอยู่กับความรู้สึกผิดและความละอายจากอดีตที่ผ่านไปแล้ว ความรู้สึกผิดและความละอายเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนและทรงพลัง ความรู้สึกผิดมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราเชื่อว่าเราได้ทำสิ่งผิดพลาด หรือละเมิดกฎเกณฑ์บางอย่าง ในขณะที่ความละอายนั้นลึกซึ้งกว่า มันคือความรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดี ไม่คู่ควร หรือมีข้อบกพร่องในตัวตนของเราเอง อารมณ์เหล่านี้หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ลองจินตนาการถึงผลกระทบของความไม่ให้อภัยตัวเองต่อชีวิตประจำวันของคุณ มันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของการผัดวันประกันพรุ่ง การขาดความมั่นใจในตัวเอง การทำลายความสัมพันธ์ หรือแม้จะการทำลายโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต ในระดับชีววิทยา ความเครียดเรื้อรังจากความรู้สึกผิดและความละอาย สามารถเพิ่มระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจในระยะยาว ทั้งระบบภูมิคุ้มกัน การนอนหลับ และอารมณ์ ในฐานะนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ผมเชื่อว่าการให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลืมความผิดพลาด หรือการละเลยความรับผิดชอบ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้ง เพื่อให้เรามีพลังงานและพื้นที่ในใจ ที่จะเติบโต เรียนรู้ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราและผู้อื่น วันนี้เราจะมาสำรวจ 3 ขั้นตอนสำคัญสู่การให้อภัยตัวเอง ที่จะช่วยให้คุณปลดปล่อยพันธนาการทางอารมณ์ และเปิดรับความสุขที่แท้จริง
ขั้นตอนที่ 1 การยอมรับความจริงอย่างมีสติ Radical Acceptance เผชิญหน้ากับเงาของคุณ ก้าวแรกสู่การให้อภัยตัวเองคือการยอมรับความจริงอย่างมีสติ ซึ่งหมายถึงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ความผิดพลาดที่คุณได้ทำลงไป และความรู้สึกผิดหรือละอายที่คุณแบกรับอยู่ โดยปราศจากการตัดสิน การปฏิเสธ หรือการพยายามหลีกหนี หลายคนมักจะพยายามกดทับความรู้สึกเหล่านี้ไว้ หรือแสร้งทำเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่การทำเช่นนั้นกลับยิ่งทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นฝังรากลึก และส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัว การเผชิญหน้ากับเงาของคุณ Facing the Shadow ในทางจิตวิทยา คาร์ล จุงได้กล่าวถึงแนวคิดของเงา หรือ Shadow ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกของเราที่เรามักจะปฏิเสธ หรือเก็บซ่อนไว้ เงาของเราประกอบด้วยลักษณะนิสัย ความปรารถนา หรือความผิดพลาดที่เราไม่ต้องการยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา การให้อภัยตัวเองเริ่มต้นจากการกล้าที่จะมองเข้าไปในเงาของเรา ยอมรับว่าเราทุกคนมีด้านมืด มีข้อบกพร่อง และเคยทำผิดพลาด การแยกแยะระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวตนของคุณ สิ่งสำคัญคือการแยกแยะระหว่างการกระทำกับตัวตนของคุณ คุณอาจจะเคยทำสิ่งผิดพลาด แต่การกระทำนั้นไม่ได้นิยามว่าคุณเป็นใคร การยอมรับความจริงอย่างมีสติ คือการยอมรับว่าคุณได้ทำสิ่งผิดพลาด แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเลวหรือไม่คู่ควร การแยกแยะนี้จะช่วยให้คุณสามารถมองเห็นความผิดพลาดในฐานะบทเรียน ไม่ใช่ตราบาปที่ติดตัวคุณไปตลอดชีวิต
เทคนิคการทำสมาธิเพื่อสังเกตอารมณ์ความรู้สึกผิด 1. การนั่งสมาธิแบบสแกนร่างกาย Body Scan Meditation นั่งในท่าที่สบาย หลับตาลง และค่อยๆ สังเกตความรู้สึกในส่วนต่างๆ ของร่างกาย เมื่อคุณรู้สึกถึงความตึงเครียด หรือความรู้สึกไม่สบายในส่วนใดส่วนหนึ่ง จงหายใจเข้าไปในบริเวณนั้น และยอมรับความรู้สึกนั้นโดยไม่ตัดสิน
2. การเขียนบันทึก Journaling เขียนความรู้สึกผิด ความละอาย และความเสียใจของคุณลงในสมุดบันทึกอย่างอิสระ ไม่ต้องกังวลเรื่องไวยากรณ์หรือการสะกดคำ จงปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นไหลออกมาบนหน้ากระดาษ การเขียนจะช่วยให้คุณได้ปลดปล่อยอารมณ์ และมองเห็นความคิดของคุณอย่างเป็นรูปธรรม 3. การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ การแบ่งปันความรู้สึกของคุณกับเพื่อนสนิท สมาชิกในครอบครัว หรือนักบำบัดที่ไว้ใจได้ สามารถช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว และได้รับมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ การยอมรับความจริงอย่างมีสติไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีต เมื่อคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเงาของคุณ คุณจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และคุณจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ขั้นตอนที่ 2 การทำความเข้าใจและเมตตาต่อตัวเอง Self Compassion โอบกอดความเป็นมนุษย์ของคุณ หลังจากที่คุณได้ยอมรับความจริงอย่างมีสติแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการพัฒนาความเมตตาต่อตัวเอง Self Compassion ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจ ความใจดี และความห่วงใย เช่นเดียวกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ดรคริสติน เนฟ ผู้บุกเบิกด้าน Self Compassion ได้อธิบายองค์ประกอบหลัก 3 ประการของความเมตตาต่อตัวเองไว้ดังนี้ 1. ความใจดีต่อตัวเอง Self Kindness versus การตัดสินตัวเอง Self Judgment แทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง เมื่อคุณทำผิดพลาด จงปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจและความใจดี จงพูดกับตัวเองในแบบที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรักและห่วงใย 2. ความเป็นมนุษย์ร่วมกัน Common Humanity versus การแยกตัวโดดเดี่ยว Isolation ตระหนักถึงความผิดพลาด ความล้มเหลว และความทุกข์ทรมานเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของมนุษย์ทุกคน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาด การตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว และเชื่อมโยงกับผู้อื่นมากขึ้น 3. การมีสติ versus การจมอยู่กับความคิด Over Identification การสังเกตความคิดและความรู้สึกของคุณโดยไม่ตัดสิน หรือจมอยู่กับมันมากเกินไป จงรับรู้ถึงความผิดหรือละอาย แต่ไม่ปล่อยให้มันครอบงำคุณ จงมองมันในฐานะปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณ ขั้นตอนที่ 2 การทำความเข้าใจและเมตตาต่อตัวเอง Self Compassion โอบกอดความเป็นมนุษย์ของคุณ หลังจากที่คุณได้ยอมรับความจริงอย่างมีสติแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการพัฒนาความเมตตาต่อตัวเอง self compassion ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจ ความใจดี และความห่วงใย เช่นเดียวกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ดรคริสติน เนฟ ผู้บุกเบิกด้าน Self Compassion ได้อธิบายองค์ประกอบหลัก 3 ประการของความเมตตาต่อตัวเองไว้ดังนี้ 1. ความใจดีต่อตัวเอง Self Kindness versus การตัดสินตัวเอง Self Judgment แทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง เมื่อคุณทำผิดพลาด จงปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจและความใจดี จงพูดกับตัวเองในแบบที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรักและห่วงใย 2. ความเป็นมนุษย์ร่วมกัน Common Humanity versus การแยกตัวโดดเดี่ยว Isolation ตระหนักถึงความผิดพลาด ความล้มเหลว และความทุกข์ทรมานเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของมนุษย์ทุกคน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาด การตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว และเชื่อมโยงกับผู้อื่นมากขึ้น 3. การมีสติ versus การจมอยู่กับความคิด over identification การสังเกตความคิดและความรู้สึกของคุณโดยไม่ตัดสิน หรือจมอยู่กับมันมากเกินไป จงรับรู้ถึงความผิดหรือละอาย แต่ไม่ปล่อยให้มันครอบงำคุณ จงมองมันในฐานะปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณ
การมองตัวเองในฐานะมนุษย์ที่ผิดพลาดได้ การยอมรับว่าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถทำผิดพลาดได้ เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาความเมตตาต่อตัวเอง เราทุกคนต่างก็เรียนรู้และเติบโตผ่านประสบการณ์ และความผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้น การมองตัวเองด้วยสายตาที่เมตตาจะช่วยให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังที่ไม่สมจริง และเปิดรับความเป็นไปได้ในการเติบโต การเปลี่ยนภาษาที่ใช้พูดกับตัวเอง หรือ self-talk transformation เสียงวิจารณ์ในหัว หรือ inner critic ของเรามักจะรุนแรงและไม่ปราณี การเปลี่ยนภาษาที่คุณใช้พูดกับตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเมตตาต่อตัวเอง ลองฝึกใช้ประโยคเหล่านี้ ฉันทำผิดพลาดไปแล้ว แต่ฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เรียนรู้ได้ ฉันรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ฉันก็พร้อมที่จะให้อภัยตัวเองและก้าวต่อไป ฉันกำลังเผชิญกับความยากลำบาก แต่ฉันก็แข็งแกร่งพอที่จะผ่านมันไปได้
การฝึกความเมตตาต่อตัวเองในชีวิตประจำวัน การสัมผัสที่ปลอบโยน เมื่อคุณรู้สึกไม่สบายใจ ลองวางมือบนหัวใจ หรือโอบกอดตัวเองเบาๆ การสัมผัสทางกายภาพสามารถช่วยปลอบประโลมจิตใจได้ วลีแห่งความเมตตา ฝึกพูดวลีแห่งความเมตตาต่อตัวเอง เช่น ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันเป็นอิสระจากความทุกข์ การเขียนจดหมายให้อภัยตัวเอง เขียนจดหมายถึงตัวเองเพื่อแสดงความเข้าใจ ความเมตตา และการให้อภัยสำหรับความผิดพลาดในอดีต การพัฒนาความเมตตาต่อตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวหรือการละเลยความรับผิดชอบ แต่มันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับสุขภาพจิตที่ดี และเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านความยากลำบาก และเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีความสุขมากขึ้น
ขั้นตอนที่ 3 การชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ สร้างอนาคตที่ดีกว่า เมื่อคุณได้ยอมรับความจริงและพัฒนาความเมตตาต่อตัวเองแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งหมายถึงการแก้ไขสิ่งที่ทำได้ การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การจบสิ้น แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ การแก้ไขสิ่งที่ทำได้ making amends หากความผิดพลาดของคุณส่งผลกระทบต่อผู้อื่น การแก้ไขสิ่งที่ทำได้เป็นสิ่งสำคัญในการเยียวยาความสัมพันธ์ และปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิด การขอโทษอย่างจริงใจ การรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณ และการพยายามแก้ไขสถานการณ์เท่าที่จะได้ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และสร้างความไว้วางใจกลับคืนมา การถอดบทเรียนจากความผิดพลาด post traumatic growth ความผิดพลาดและความล้มเหลวสามารถเป็นครูที่ดีที่สุดของเราได้ หากเราเปิดใจเรียนรู้จากมัน แทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจ จงถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ ฉันจะนำบทเรียนนี้ไปใช้เพื่อพัฒนาตัวเองได้อย่างไร และฉันจะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบเดิมอีกได้อย่างไร กระบวนการนี้เรียกว่าการเติบโตหลังความบอบช้ำ post traumatic growth ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่เกิดขึ้นหลังจากเผชิญกับความท้าทายหรือความทุกข์ยาก การมองความผิดพลาดในฐานะโอกาสในการเติบโต จะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองจากความเสียใจเป็นความหวัง การตั้งปณิธานใหม่และการวางแผนเพื่ออนาคต การให้อภัยตัวเองคือการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ จงตั้งปณิธานใหม่ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่น วางแผนขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเพื่อนำบทเรียนที่คุณได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง และสอดคล้องกับค่านิยมของคุณ การสร้างนิสัยใหม่ เช่น การฝึกสติ การดูแลสุขภาพ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่ากลัวการขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญเมื่อคุณต้องการ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในที่ทำงาน หากคุณทำผิดพลาดในการทำงาน จงยอมรับผิด เรียนรู้จากมัน และหาวิธีแก้ไข อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดมาบั่นทอนประสิทธิภาพของคุณ ในครอบครัว หากคุณเคยทำผิดพลาดกับสมาชิกในครอบครัว จงกล้าที่จะขอโทษและแสดงความรักและความห่วงใย การให้อภัยตัวเองจะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น
ในความสัมพันธ์ หากคุณเคยทำผิดพลาดในความสัมพันธ์ จงเรียนรู้จากมัน และนำบทเรียนนั้นไปใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในอนาคต การชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ คือการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นที่จะเติบโต เมื่อคุณสามารถทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ได้ คุณจะพบว่าคุณได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทางอารมณ์อย่างแท้จริง และเปิดรับความสุข ความสงบ และอิสรภาพที่คุณคู่ควร กรณีศึกษาเชิงลึก การเดินทางสู่การให้อภัยตัวเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ผมขอแบ่งปันกรณีศึกษาบางส่วน ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของการให้อภัยตัวเอง กรณีศึกษาที่ 1 จากความผิดพลาดในอดีต สู่แรงบันดาลใจ เรื่องราวของฟ้า ฟ้าเคยตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งส่งผลกระทบต่ออาชีพการงานของเธออย่างรุนแรง เธอจมอยู่กับความรู้สึกผิด และความละอายมานานหลายปีทำให้เธอขาดความมั่นใจ และไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ฟ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 3 ขั้นตอนสู่การให้อภัยตัวเอง เธอเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงอย่างมีสติ เธอใช้เวลาในการเขียนบันทึกเพื่อระบายความรู้สึกผิด และความเสียใจทั้งหมดออกมา เธอตระหนักว่าเธอได้ทำผิดพลาดไปแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่ได้นิยามว่าเธอเป็นคนไม่ดี จากนั้นฟ้าเริ่มฝึกความเมตตาต่อตัวเอง เธอปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความใจดีและเข้าใจมากขึ้น เธอเปลี่ยนภาษาที่ใช้พูดกับตัวเอง จากคำตำหนิเป็นคำให้กำลังใจ เธอตระหนักว่าทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาด และเธอเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เรียนรู้ได้ สุดท้าย ฟ้าเข้าสู่ขั้นตอนการชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ เธอได้ติดต่อกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความผิดพลาดของเธอ เพื่อขอโทษอย่างจริงใจ และพยายามแก้ไขสิ่งที่ทำได้ เธอถอดบทเรียนจากประสบการณ์นั้น และนำมาใช้เป็นแรงผลักดันในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่เน้นความรับผิดชอบต่อสังคม ฟ้าค้นพบว่าการให้อภัยตัวเองไม่ได้ทำให้เธอหลงลืมความผิดพลาด แต่ทำให้เธอสามารถก้าวข้ามมันไปได้ และใช้มันเป็นพลังในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลก ฟ้ากล่าวว่า การให้อภัยตัวเองคือของขวัญที่ดีที่สุดที่ฉันเคยให้ตัวเอง มันปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระ และทำให้ฉันได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง กรณีศึกษาที่ 2 ปลดปล่อยตัวเองจากความคาดหวังที่ไม่สมจริง เรื่องราวของนนท์ นนท์เป็นนักเรียนที่เก่งกาจและมีความคาดหวังสูงในตัวเอง เขาเคยสอบตกวิชาสำคัญวิชาหนึ่ง ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดหวังในตัวเองอย่างมาก และตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง นนท์ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ และความรู้สึกผิดนั้นก็ส่งผลกระทบต่อผลการเรียนและสุขภาพจิตของเขา นนท์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเมตตาต่อตัวเอง เขาเริ่มจากการยอมรับว่า เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถทำผิดพลาดได้ และความล้มเหลวในการสอบครั้งนั้น ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ฉลาด เขาเริ่มปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความใจดีมากขึ้น และตระหนักว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ จากนั้นนนท์ได้เข้าสู่ขั้นตอนการชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ เขาไม่ได้พยายามแก้ไขคะแนนสอบที่ผ่านมา แต่เขาได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง เขาเปลี่ยนวิธีการเรียน และขอความช่วยเหลือจากอาจารย์และเพื่อนๆ นนท์ตั้งปณิธานใหม่ที่จะมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้และการเติบโต ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ นนท์ค้นพบว่าเมื่อเขาให้อภัยตัวเอง เขาก็สามารถปลดปล่อยตัวเองจากความกดดัน และความคาดหวังที่ไม่สมจริง และกลับมามีความสุขกับการเรียนอีกครั้ง เขากล่าวว่า การให้อภัยตัวเองทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม
กรณีศึกษาที่ 3 เยียวยาบาดแผลในอดีต เรื่องราวของก้อย ก้อยเคยเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกผิดและละอายใจอย่างมากในวัยเด็ก ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ และความเชื่อมั่นในตัวเองของเธอมาตลอดชีวิต เธอพยายามที่จะลืมเรื่องราวเหล่านั้น แต่บาดแผลทางอารมณ์ก็ยังคงอยู่ ก้อยได้เริ่มต้นการเดินทางแห่งการให้อภัยตัวเอง เธอเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงอย่างมีสติ เธอได้พูดคุยกับนักบำบัดเพื่อสำรวจความรู้สึกผิดและความละอายที่ฝังลึกอยู่ในใจ เธอตระหนักว่าเธอไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่เธอไม่ได้เป็นคนเลือก จากนั้นก้อยได้ฝึกความเมตตาต่อตัวเอง เธอเรียนรู้ที่จะปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจและความใจดี เธอใช้เทคนิคการสัมผัสที่ปลอบโยน และวลีแห่งความเมตตาเพื่อเยียวยาบาดแผลในใจ สุดท้าย ก้อยเข้าสู่ขั้นตอนการชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ เธอไม่ได้พยายามแก้ไขอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เธอได้สร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม เธอตั้งปณิธานที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ก้อยค้นพบว่าการให้อภัยตัวเองทำให้เธอสามารถปลดปล่อยตัวเองจากบาดแผลในอดีต และเปิดรับความรักและความสุขที่แท้จริง ก้อยกล่าวว่า การให้อภัยตัวเองคือการเดินทางที่ยาวนาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออิสรภาพที่ประเมินค่าไม่ได้ กรณีศึกษาเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการให้อภัยตัวเองเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ไม่ว่าความผิดพลาดในอดีตของคุณจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่เพียงใด การเดินทางสู่การให้อภัยตัวเอง จะนำคุณไปสู่ความสงบสุขภายใน ความสุขที่แท้จริง และอิสรภาพทางอารมณ์ที่คุณคู่ควร
บทสรุป ปลดปล่อยตัวเองสู่ชีวิตใหม่ ในวันนี้เราได้สำรวจ 3 ขั้นตอนสำคัญสู่การให้อภัยตัวเอง ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดล็อกความสุขและความสงบภายในให้กับคุณ 1. การยอมรับความจริงอย่างมีสติ Radical Acceptance กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และความรู้สึกผิดหรือละอาย โดยปราศจากการตัดสิน การปฏิเสธ หรือการพยายามหลีกหนี 2. การทำความเข้าใจและเมตตาต่อตัวเอง Self-Compassion ปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจ ความใจดี และความห่วงใย เช่นเดียวกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก 3. การชดเชยและการเริ่มต้นใหม่ Reparation and Rebirth แก้ไขสิ่งที่ทำได้ เรียนรู้จากความผิดพลาด และสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม การให้อภัยตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจต้องใช้เวลา แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทางอารมณ์ที่คอยกักขังคุณไว้ และเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ความรัก และความสุขที่แท้จริง จงจำไว้ว่าคุณคู่ควรกับความสุข และคุณมีพลังที่จะให้อภัยตัวเองและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับพลังแห่งการให้อภัยตัวเอง 3 ขั้นตอนสู่การปลดปล่อยพันธนาการทางอารมณ์ และเปิดรับความสุขที่แท้จริง หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังทุกท่าน ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จงจำไว้ว่าการให้อภัยตัวเองคือการเดินทางที่สำคัญที่สุดที่คุณจะทำได้ เพื่อปลดล็อกความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MysticVerse 888 ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโต และประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต และในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ ศิลปะแห่งการปล่อยวาง ปลดล็อกพลังแห่งการควบคุม สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เราจะมาสำรวจหลักจิตวิทยาเบื้องหลังการยึดติด และวิธีที่เราจะฝึกฝนการปล่อยวาง เพื่อค้นพบความสงบภายในและอิสรภาพที่แท้จริง อย่าพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ